หรือนายกรัฐมนตรีออกมาอธิบายแม้แต่นิดเดียว นี่ถามว่าลดรา
อีกหลายประเด็นเอาสั้นๆแค่นี้เพราะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ข้างบนไม่มากครับ
ครับ
อ่ะ
สวัสดีครับ
อย่างใกล้ชิดนะฮะดู เอ่อลดราคาจำนำลงมาแล้วเนี่ยจะ
เงินกู้เพิ่มขึ้นก็ดีประเด็นนี้นักข่าวเอาไปเลยครับว่านั่นคือไม่ใช่
แล้วก็การบริโภคของหลายๆประเทศ นะครับอันนั้นเป็นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่า
การทุจริตได้หรือไม่ เรื่องของ การ ทุจริตไม่ว่าจะโครงการที่ไหนก็ตามถ้าหากเข้ามาเนี่ยมันก็มีโอกาสมีช่องก็ต้องต้องเรียนว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่ที่มี ประเด็นนี้ค่อนข้างมากนะคะแต่ถามว่าต่างประเทศทำไมเขาถึงมีหรือมองไม่เห็นนะคะอาจจะเป็นด้วยกฎ หรือว่ามาตรการในการลงโทษค่อนข้าง สูงหรือว่า เป็นเพราะว่า พื้นฐานในการเคารพกฎกติกายังมีมีอยู่มากในส่วนของประเทศไทย ในช่วงที่อยู่ในราคาของจำนำเดิมเนี่ย เราเองก็ไม่ได้ละเลยนะคะในส่วนนี้ก็มีการตั้งคณะกรรมการต่างๆเข้ามาแล้วก็มีการดำเนินการจริงๆมีการดำเนินคดีจริงๆทั้ง ตั้งแต่ในส่วนของ ที่เรามองว่า เป็นเรื่องของการสวมสิทธิเกษตรกร จากตัวเกษตรกรโดยตรงด้วยนะคะที่เราดำเนินคดีแล้วก็ศาลตัดสิน จำคุกทันทีนะคะไม่รอลงอาญาเลย
ที่เอาเงินปุ๋ยราคาถูกมาตันละห้าร้อยบาท
อยู่ หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ทั้งที่บอกว่าจำนำสองหมื่นทางรัฐบาลตอนแถลงนโยบายตอนประกาศนโยบายและแถลงในสภาด้วยนะครับ พูดชัดเจนนะครับว่าการทำเช่นนี้ เพื่อที่จะยกราคาตลาด ของทั้งโลกให้ขยับขึ้น แล้วตอนนั้นผมก็เตือนไว้เองนะครับว่าทั้งโลกมันปลูกข้าวเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าล้านตันนะครับ ที่ซื้อขายกันระหว่างประเทศแค่สามสิบล้านตัน และที่ประเทศประเทศไทยเป็นแชมป์อันดับหนึ่งก็คือส่งออกประมาณ สิบล้านตันบวกลบ ก็เป็นอันดับหนึ่ง นะครับ เราก็เตือนว่ามันไม่มีทางเกิดขึ้นนะครับเพราะหกร้อยเจ็ดร้อยล้านตันเนี่ยคุณจะเขาปลูกกันอยู่เขาซื้อขายกันอยู่ มันจะไม่มีทางขึ้นนะครับ
ทำไมมันบอกไม่ได้ ถ้าบอกไม่ได้ก็แปลว่ามีการทุจริตอยู่ตรงนั้นแน่นอน ต้องบอกให้ได้ว่าคุณขายไปเท่าไหร่ ในราคาเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ปลายทางที่รัฐบาลอยู่กับตัวของท่านเองแล้วก็เกษตรกรผมในฐานะชาวนาเนี่ยกำลังจะจะตามจับรัฐบาลว่ารัฐบาลทุจริตหรือไม่
ทั้งนายกทั้งรัฐมนตรี ไม่ว่าว่าการช่วยว่าการทุกสมัย